เพื่อนถูกหลายสุดเท่าไหร่เบิกทรัพย์
3 ล้าน
ครับ
3 ล้าน
โอ
โอ้
รับชัยภูมิดิสามตัวสองงวดติดสามตัวสองงวดติดเจ้าเสียข่อยไปบัดนี้จะได้966หันมันออกหามเนาะบาดนี้มังหันอีก โอ้ยมาคล้อง9889ว่าสั่นก็เลยซื้อชิมล่างไปพันคูณพันแต่ว่าได้ตูดเนาะค่ะหลายหลายแต่ผู้ถือหลายๆน่ะเป็น FC เพิ่นเงินหลายกูเบิกทรัพย์สั่นแล้ว
เพื่อนถูกหลายสุดเท่าไหร่เบิกทรัพย์
3 ล้าน
โอ้
โอ้
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่น้องพี่น้องบ่กดไลค์กดแชร์มันสิบ่ได้เลขเอ้แม่เบอร์เพิ่นไว้ซะละบัดนี้
ครับดีใจด้วยดีใจด้วย
3 ล้านป้าเจ้าคือได้หลายแท้ดีใจน้ำเด้อผู้ใดถือหลายๆก็ได้ ก็ถามมาเขามาหลายว่าไปเอามือใดมือไปเอานั่นอุบไว้ก่อนแต่ว่ามือปล่อยก็สิ14พุ่นละพี่น้อง ก็สิอยู่13 14พุ่นละแต่ว่า บ่คันได้ไปเลี้ยงเพิ่นก็เลย บ่ทันฝันเกี่ยวปานใดแต่ว่าหันว่าฝันน่ะฝันอยู่ตองวดน่ะฝันว่าอันเจ้าของผ้าผู้หญิงผู้หนึ่งเนาะ อันไปก่อนสิจะได้เลขคนนี้นี่ ไปเบิ่งบ่อพญานาคแหมวงกลมๆแหมแต่ว่าอยู่พระลานหิน น้ำคุณคุณบ่อพญานาคหยังคือคุณแท้เพิ่นว่าย่ายอันหนึงว่าเอาข่อยเทียดให้มันใสว่าสั่นเบิกทรัพย์แล้วมือไปกวนน้ำน้ำใสติ้งลิ่งขึ้นเลยสีฟ้าสีเขียวมรกต เห็นบ่มันใสบ่บัดนี้ใสเจ้าคือเฮ็ดได้ข่อยเฮ็ดได้คนเดียวเจ้าเฮ็ดบ่ได้ก็แล้วกันได้ว่าจังซี่ในฝันหั่นน่ะบาดนี้เลยไปมื้อนั้นไปทำบุญ พ่อพ่อแม่แม่ที่เพิ่น ถือแล้วเพิ่นฝากเลี้ยงเราให้ไก่โตเนาะก็ส่วนหนึ่งก็เลยซื้อผักไปให้วัดอาจารย์นิคม เพิ่นเป็นงานไอ้ เอียงก่องานเอียงดอกเพิ่นเป็นบุญว่าซั่นเถาะป้าป้าว่าซั่นเถาะก็เลยซื้อผักซื้อเอียงไปซอยงานเพิ่น
พระป่า
บังเอิญบังเอิญดอกมื้อนั้น คุณแม่เพิ่นมาวัด พระเพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังนั่นนั่นนั่นไปถามยายอันนั้นเราถือสุงวดสุงวดว่าซั่น ว้ายมาเว้าเข้าหูแต่มาแม่แม่แม่มาพี่ว่าซั่นเอิ้นกันมาบัดนี้คุยถือข้อกัน ถือคำมาหาเดือนแม่ถือสุงวดจนลูกน่ะเศร้าให้ขอ เอ้าถือป่านนั้นสิไปเศร้าเฮ็ดหยังล่ะแม่ว่าซั่นเจ้าถือหลายแต่บอกว่าหลายถือแต่ละหมื่น20,000เพิ่นว่า เป็นหยังคือเศร้าเลยว่าบ่คันได้รวยอยู่คือสิเศร้า ลูกว่ามันถือสู้งวดหลายญาติแม่เป็นแนวอื่นว่าซั่น ญาติแม่ป่วยว่าซั่นญาติแม่เจ็บแม่ป่วย เพิ่นได้เศร้าขอ แต่ว่าแม่นั่นย่าตะเคียนมาบอกว่าอยากย้าย ภูมินี่ออกมาปากทางเพราะว่าทางเพิ่นสิอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบังเอิญว่าดอนปู่ตาแห่งนี้อยู่ในโรงเรียนเพิ่นซั่นเด้บัดนี้ ก็เลยว่าเอาจังสี่ไปแม่ลูกก็อยากซอยเฮ็ดแต่ว่าคันบ่ถือเลขมันก็เฮ็ดบ่ได้พาลูกไปขอเบิ่งดูเจ้าคือเอาแม่นแท้ว่าซั่น เพิ่นก็เลยพาเขาไปปรากฏว่าอยู่ในโรงเรียนอีหลีโรงเรียนอีหลีอีหลอนี่พี่น้องนักเรียนงงเลยมาหยังกัน โอ้ยก็เลยบ่อยากไปจันทร์ฮอดศุกร์นะบ่ค่อยอยากไปดอกกับแม่พ่อเพิ่นอยากย้ายศาลออกมาล่ะพออยู่ในเขตโรงเรียนเบิกทรัพย์ก็เลยไปเบิ่งเป็นต้นแม่ตะเคียนบักไงแล้วก็มีสุดไทยแล้วก็มีศาลเนาะเอามาแต่ไสคือได้ตั้งศาลอันถือเลขเขาเจ้าเลยมากันตั้งศาลเป็นลับๆคือกันลับวงในคือกัน คนในบ้านยังบ่ฮู้เด้อไปเขาเจ้าไปเอาส่วนตัวบ่กี่คนน่ะไปเขาถือสุงวดจนเศร้าเพราะว่าคุณแม่เพิ่นย่านเพิ่นเป็นแนวอื่นลูกเต้าก็ย่านเป็นแนวอื่นถือดูโพดว่าซั่นจังว่ามันเกี่ยวกันบ่ซั่นเด้เฮาก็บ่ฮู้เนาะความเชื่อของเพิ่น ปรากฏว่าไปนั่งอธิษฐานตอนอธิษฐานก็ตามสเต็ปแล้วหลับตาเพื่อเลขมันลอยว่าซั่นหลับตาเว้าไปเว้ามาซ้ำเลขธูปน่ะออก มื่นตาเมืองเกิ้งขึ้นมาเห็นอันผู้หญิงใส่สุดไทยสีชมพูเห็นแต่ทั้งหลังไวๆยางเขาหลังต้นตะเคียน โอ้ยเจ้าคือหูเขาคือหูว่าเฮามาเอาเลขเฮือว่าซั่นเขาเจ้ามาเอาเลขนำบ่ แม่นผู้ใดล่ะอยู่หลังนั้นว่าซั่นได้เขาเจ้าเราบ่เห็นจักคนไปนำกัน 3-4 คนน่ะนะแต่ยางอ้อมไปเบื้องหลังแม่ตะเคียนบ่มีไผพี่น้อง ถือกหลอกกลางเว้นผีหลอกกลางเว้นเว้าง่ายๆคือเฮียนคักแท้กลางเว้นก็ออกมาให้เห็นคักว่ากกบักขามชัยภูมิไปชัยภูมิยังบ่เห็นผียางเพ่นผ่านดิมีแต่ไปเห็นศาลแล้วก็จุดธูปแล้วก็แม่นแล้วก็เพิ่นซูนเบิกทรัพย์ซื่อๆ
ผีย่างเป็นบ้านบ่ <laughs>
แต่อันนี้นะย่าตะเคียนดอนแห่งนี้ดอนปู่ตาแห่งนี้นะ กลางเว้นแท้ๆก็ย่างเข้ากกไม้
โคตรกับว่าย่างเป็นพลาดเลย
พี่น้อ งก็ที่แรกก็คิดว่าเขามาขอเลขน้ำเห็นเฮาเอาเลขกันกันรู้ว่าผีก็แล่นโลดแล้วเนาะ
อืม
บัดไปเบิ่งแล้วบ่มีไผ ได้เลขธูปนะ859อันนี้ไผมากระจับแต่ว่ากลับหัวไว้หน่อยๆ856บาดนี้สิมาใจขึ้น856ที่บัดนี้หมู่บ้านนี่ล่าสุดพระธุดงค์ โทรมา เว้าไปเว้ามาคือส่งเว้าคือพระแท้ปู่ซั่นอาปู่เป็นพระธุดงค์ว่าซั่นเลขตัวนี้ปู่บ่เคยบอกไผปู่บอกเบิกทราบผู้เดียวปู่ถือสู้งวดสู้งวดหลุดกับบ่ฮอด3 งวดเพิ่นว่าอัดเอานักๆเอาตัวละหมื่นโหลดเด้ออีหลาว่าซั่น เลขอีหยังล่ะปู่ข่อยสิมีเงินซื้อโตนั่นละโตใดว่าซั่น856บ่บอกไผบ่มีไผฮู้ปู่ซื้อผู้เดียวถือผู้เดียวแล้วว่าเราธุดงค์ไปเรื่อยๆแล้วว่าโทรมาจากเหตุบ่ว่านี่ได้เมมเบอร์ไว้อยู่เนาะหันบ่ได้อัดเสียงเดี๋ยวมีโอกาสจะอัดเสียงให้ฟังเลขอีหยังล่ะ เลขรับปูนี่ล่ะมันมา856มันลงล็อกเลยแต่ของเจ้ามัน859แล้วว่า ใจขึ้นเลยไปซื้อเลขห้องกะมาเลยนี่
ที่มาช้านี่ไง
เฮ้ยเพิ่นว่าเอาตัวละหมื่นไปโหลดเพิ่นว่าของปูน่ะบ่เคยโหลดเพิ่นว่างวดที่แล้วเขาว่าปูเขา898ตรงๆหั่นแล้วเจ้ายังโตดข่อยตรงเด้เราว่ะโอ้
โอ้
เลยว่าคือคักเสียปูเลยว่า
เพิ่นอยู่ที่ไหนนี่
ยังว่าธุดงค์ก็บ่ได้ถามเพิ่นแหม่โทรมาหมู่บ้านนี่แต่เวียมเบอร์ไว้อยู่เดี๋ยว400โทรหาเราหมู่บ้านนี่อันแขกมาหาก็เลยบ่ได้คุยกันโดนก็ได้ซ้ำนี่ก็เนื้อปูว่าซั่นเดี๋ยวอันรับแขกก่อนว่าซั่น ใจขึ้นซะนี่ แล้วมองนี่นะ FC ยังบ่ทันได้เนาะ FC หลายคนบ่ทันได้มองนี่นะที่มาที่เบิกทรัพย์ได้ซื้อที่แปลกนี่ปูไหผีหรือว่าปูแปดศอก เพิ่นนำบอกจะได้ซื้อที่ ปูถ้าถือสามตัวได้หัวหมู ให้ลูกถือสามตัวถ้าสองตัวได้ไก่ต้มปูสิกินหยังว่าสั่นเพิ่นได้กินหัวหมูบัดนี้ถือสามตัวแต่ว่าได้ตัวก็เรียกหัวหมูไปเลี้ยงเมื่อนั้นไปกับเมื่อกี้คนดอกเพราะว่าอันนี้ก็โอ้ยเลขลักเอาร้อยเอามันคือแม่นแท้ก็ยังวานเดร้อยเอาคือกันที่ข้าเจ้าแต่ว่าเฮาบ่ได้ลงไปที่เพิ่นดอกเฮาเอาอยู่กลางทางเนาะเจ๊น้องเนาะ
ค่ะ
เอาอยู่กลางทางไปแก้บนเพราะเคยได้น้ำเพิ่น ได้มา157 157ตอนนี้เบิกทรัพย์จัดนักๆไว้สามหางเลขสามตัวยามแสดงเคยถือสามตัวเสียเอาแต่สามตัวนี่บัดนี้ สองตัวนั่น อัดไว้ตัวละพันบ่ได้เอาหลายดอกเพราะว่ารอดรับชัยภูมิ59 56แล้วก็17 17นี่เอาหลายพี่น้อง หมู่บ้านนี้มี FC เพิ่นมาอันขอเลขอยู่อันล้านพญานาคนี่ละ ลูกแป้งขึ้นเมืองเกิ้งเมืองเกิ้งบ้ากันเห็นคือกันไหม
อืม
17ไหม
เห็นตัวเดียวกัน
1771 โตเดียวกันวันมันมาตรงเลขปูไหผีเนาะ
อืม
พ่อเบิ่งไป
อ่ะขอดูหน่อยครับยกได้เลยครับ
ค่ะพอแล้วครับพอแล้ว
มักส่วนตัวเด้อนี่เด้อไฟบ่มักกะสร้างอย่าว่าแต่เงินหมื่นเด้อพี่น้องงวดนี้ย่านเบิดเป็นแสนอยู่ซื้อเลขนี่
เอา
คักแขนหลายมักหลาย
ยังไม่ใช่ชัยภูมิใช่ไหมเบิกทรัพย์
บ่ทันได้ฮอดชัยภูมิก็อัดไว้ตัวละหมื่นแล้วตอนนี้นะชัยภูมินี่พี่น้องบ่ต้องซื้ออันแน่นอนงวดนี้แต่ว่า มีเท่าใดสิทุ่มหมดนี่พุ่นน่ะชัยภูมิน่ะรอก่อนเนาะค่ะเนาะอันนี้ให้จิ้มล่างไปก่อน859พระธุดงค์ให้856ราคา ให้ผีให้157หมู่บ้านนี่เห็นพร้อมกัน17กับ5956เด้อค่ะเด้อ หมู่บ้านนี่มี FC มาเอาส่วนโตมาเอาเลขเนาะค่ะมาจากตั้งไก่คุณพ่อมันขับรถมาเองเนาะ
ครับ เป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ อันนี้ส่วนโตเบิกทรัพย์ชัยภูมิเม็ดเดียวหางเดียวเก็บเงินไว้ได้หลายโลดพี่น้อง มีเท่าใดป้อมตัวนี้ล่ะใช่
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม